คำที่หนึ่ง บิดา บิดา คำที่สอง วิธี วิธี คำที่สาม ดูแล ดูแล คำที่สี่ ภูเขา ภูเขา คำที่ห้า สีดำ สีดำ คำที่หก น่ารู้ น่ารู้ คำที่เจ็ด ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า คำที่แปด แน่แท้ แน่แท้ คำที่เก้า พ่อค้า พ่อค้า คำที่สิบ เช้าค่ำ เช้าค่ำ คำที่สิบเอ็ด ชุมชน ชุมชน คำที่สิบสอง สอบถาม สอบถาม คำที่สิบสาม นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง คำที่สิบสี่ ข้าวต้ม ข้าวต้ม คำที่สิบห้า เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น คำที่สิบหก ขอเชิญ ขอเชิญ คำที่สิบเจ็ด โชคดี โชคดี คำที่สิบแปด เคารพ เคารพ คำที่สิบเก้า กลอง กลอง คำที่ยี่สิบ หนาว หนาว